ครับสวัสดีครับผมมาวันนี้ จะให้ดูปุ๋ยหมักนะครับนะปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับนะ สูตรก็ เศษอาหารเศษ ผักเศษผลไม้นะครับนะ สัก3ส่วนน้ำตาลทรายแดงหรือว่า กากน้ำตาลนะครับนะ1ส่วนนะครับนะ ใส่เข้าไปนะครับใส่ผงชูรสด้วยก็ได้นะครับนะ แล้วแต่นะครับนะ นี่ที่หมักไว้ในถังนะครับนะ นะครับผม นี่หมักไว้หลายวันหรือเป็นเดือนแล้วนะครับผมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา กรองนะครับนะใช้ พาลี่นะครับนะเนี่ย กรองก่อนขั้นแรกนะครับนะ เสร็จแล้วเราก็กรองละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับนะ ด้วย กระชอนอย่างเงี้ยนะครับนะ เสร็จแล้วเราจะเก็บไว้ในถังน้ำแบบนี้นะครับนะเก็บไว้ใช้นะครับไว้ผสมนะครับนะ เราใช้ก็ประมาณสัก1 ขวด M100 นะครับต่อน้ำ5 ลิตรประมาณนี้นะครับผม กากที่เหลือก็ไม่ต้องทิ้งนะครับเอาไว้หมักต่อนะครับทำเชื้อต่อไปนะครับขยายต่อไปนะฮะ ทำปุ๋ยหมักเองครับชีวภาพนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับนะ ลองทำกันดูนะครับไม่ยากนะครับเอาเศษอาหารเศษผลไม้นะครับนะ มาหมักนะครับ3ส่วนต่อน้ำตาล1ส่วนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ นมเปรี้ยว1ขวดหรือ2ขวดนะครับขวดละ10 บาทใส่เข้าไปนะครับเพราะนมเปรี้ยวมีจุลินทรีย์นะครับนะ โอเคครับผม การทำน้ำหมัก ก็ไม่ยากนะครับนะทำไว้ใช้เองนะครับนะไม่ต้องซื้อนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผม โอเคมีแค่นี้ครับสวัสดีครับ